สว่านโรตารี่ 3 ระบบ SDS Plus 30 มิลลิเมตร J-Series Pumpkin Plus พลัง เจาะแรงได้ใจ กระแทกเต็มพลัง สกัดกระจุยกระจายหายในพริบตา หัวจับดอกขนาด 30 มิลลิเมตร พร้อมอะแดปเตอร์ SDS Plus ขนาด 13 มิลลิเมตร กำลังไฟ 1,300 วัตต์ แรงกว่าก็ไวกว่า มอเตอร์ทองแดง 100% ด้ามจับออกแบบให้ลดแรงสั่นสะเทือน ปลั๊กและสายไฟ VDE ยาว 3 เมตร ดุดัน ทรงพลัง อเนกประสงค์ที่สุดเจาะสกัดกระแทกตัวเดียวครบจบทุกการใช้งาน สว่านโรตารี่ 3 ระบบ SDS Plus 30 มิลลิเมตร J-Series Pumpkin
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง